อย่าฟังเสียงนกเสียงกาหรือแม้กระทั่งฟังเสียงด้านมืดของตัวเอง หรือความเอ๊ะ ความสงสัยไม่มั่นใจในในตัวเองนะคะ คุณโฮมันไว้นะ สองถ้วยออกมา อ่า Page of Cups ออกมาแล้วก็ Hangman นะคะ ในที่นี้ซิสบอกเลยว่า ความรักที่คุณกำลังมีอยู่กำลังดำเนินไปอยู่ ไม่ว่าจะกับคนรอบตัวหรือคนที่อยู่ อยู่กับตัวเองนะคะ มันกำลังสวยงามอ่ะ มันกำลังพาให้คุณได้พบได้เจอโลกใบใหม่ ที่มันหน้ามือเป็นหลังมือหรือหลังมือเป็นหน้ามือในลักษณะที่คุณไม่คิดว่า เฮ้ย ฉันจะเจอชีวิตแบบนี้ ฉันเจออะไรแบบนี้ คุณจะเจออะไรใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าคุณมองโลกในมุมใหม่แล้ว คุณมองเห็นความรักในด้านใหม่แล้ว คุณมองเห็นความรักในตัวเองได้แล้วนะคะ ซิสเห็นแบบนี้นะ และต่อไปมันก็จะเป็นอะไรที่คุณจะดึงดูด